และตอนนี้เราก็กลับมาในช่วงที่ 2 ของอ่านเอาเรื่องนะคะ น้องๆที่เลิศล่าที่น่ารักทุกๆคนก็พร้อมอยู่ในห้องนี้แล้ว
ครับ
และแขกรับเชิญหน้าคุ้นคุ้นของเรานะคะพี่โอ๊ตโอตานั่นเองสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับพี่โอ๊ตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำได้ใช่ไหมน้องๆที่พี่โอ๊ตมาวันนั้นมาออกกับพี่หมุด
ใช่
ครับ
สุดพไทยเป็นนักทำนิทาน
ครับ อ่า
นักวาดนักเขียนทำนิทานสำหรับเด็กๆ แต่วันนี้เนี่ยเราฉกมาให้พี่โอ๊ตเนี่ยไหนๆคลุกคลีกับเด็กๆแล้วมาเล่านิทานให้น้องๆได้ฟังกันหน่อย
ครับ
ที่สำคัญนะครับพอเล่าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้มาโชว์ฝีมือการวาดรูปด้วยอยากเห็นไหม โอ
โอ้ยแล้วใครอยากเป็นลูกศิษย์ให้คุณครูโอ๊ตสอนวาดรูปบ้างคะยกมือ
้ย
นี่ เด็กๆที่นี่พร้อมมากต้องถามพี่โอ๊ตก่อนเลยว่า การเล่านิทานให้เด็กๆฟังโดยเฉพาะนิทานภาษาอังกฤษเนี่ยมันให้อะไรกับน้องๆบ้างคะ
ก็ทุกวันนี้โลกมันเล็กลง
ครับ
ครับภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ต้องใช้
อืม
สื่อสารไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตาม
ใช่ครับ
ครับ
อืมก็คือควรที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษเอาไว้ใครชอบภาษาอังกฤษบ้างยกมือ
อืม อือหื
โอ้ชอบกันหมดเลยอะพี่โอ๊ต
อ โอ้
อ
อ๋อื
ม
โอ้
สามเล่มเลย
แล้ววันนี้พี่โอ๊ตเลือกนิทานเล่มไหนมาเล่าให้น้องๆฟังคะ
ครับก็จะเป็นเรื่องลุงหมีแพนด้ากับกระต่ายปุกปุย
โอ
โอ้้
เด็กๆรู้จักหมีแพนด้าไหมคะ อ๋อ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี กระต่าย ปุกปุยอยู่กับคุณแม่
อืม
นี
คุณวันห่นึ่งคุณแม่บอกว่าปุกปุยไปตามลุงหมีแพนด้าให้แม่หน่อย
อ่า
อ่า
กระต่ายปุกปุยถามคุณแม่ลุงหมีแพนด้าเป็นยังไง
อ่า
คุณแม่บอกว่า
เดี๋ยวนางขอเป็นแม่ได้ไหมอ่ะขอเป็น
ได้
ได้
แม่
เลย
พี่อามช่วยถือไหมครับมามามาพี่โอ๊ตจะได้สะดวกด้วยอ่
เอ อนางขอเป็นแม่นะ
ครับผม
ามา
นี่พี่นายเป็นตัวนี้นะ
อืม
ปุกปุยจ๋า ไปรับลุงหมีแพนด้ามาทานข้าวที่บ้านให้แม่ทีนะลูก นี่ ลูกว่าไงคะ
ปุกปุยบอกได้เลยครับคุณแม่คุณลุงหมีแพนด้าลักษณะเป็นยังไงครับ
อื
อืมอย่างนี้ต้องบอกเป็นภาษาอังกฤษด้วยไหมครับเนี่ยพี่
ม
ใช่
เ
โอ๊ต
ครับ
ออ
คุณแม่บอกว่าคุณลุงหมีแพนด้าสีดำดำขาวขาว
อืม
black black white white
โอ
black แปลว่าสีดำ
้
white แปลว่าสีเก่งมาก
โอ้โห
ลุง ลุงหมีแพนด้ารออยู่ปุกปุยก็เดินไปเดินไป ปุกปุยเจอสีดำดำขาวขาว คุณลุงหมีแพนด้าหรือเปล่า
โอ้
Are you Uncle Panda ปุกปุยเดินมาเจอ เอ๊ะ ไม่ใช่ลุงหมีแพนด้า แต่ว่าคือสกังค์
โอ้ No I am skunk นี่คือคำพูดของสกังค่ะ ตกลงตัวนี้ใช่หมีแพนด้าไหมคะ
ฉัน
ยังไม่ใช่อีกอ่ะ
ว้า ว โอ้
ปุกปุยเดินต่อมาเจอ เอ๊ะ ใช่คุณลุงหมีแพนด้าไหม
ปุ๊ก เดี๋ยวปุกปุยขอถามก่อนนะ Hello, are you Uncle Panda? Yes or no?
โอ้ no
No เพราะว่ามันคือ ใช่เหรอ ไปดูหน้าก่อนสิ
ดูสิ
ทะแดน
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ลุงหมีแพนด้าฉันคือ วัว
No, I am a goat. I'm not a panda.
น่า
คือใครเอ่ย ไม่ใช่คุณลุงแพนด้าแต่คือ ม้าลาย ซีบรา
No, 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 no. I'm a zebra.
โอ้โห
I'm not panda.
อ่า
ปุกปุยเดินไปเดินมาเริ่มเหนื่อยลุงหมีแพนด้าอยู่ไหนนะ ทันใดนั้นมีเสียงปุกปุยปุกปุย เสียงใครเรียกอ่ะ ดำดำขาวขาวเอ๊ะคนนี้ใช่แพนด้าไหม
Who's looking for me? Are you Uncle Panda?
Yes ใช่แล้ว ปุกปุยดีใจไหมปุกปุยดีใจเจอลุงหมีแพนด้า พาลุงหมีแพนด้ากลับบ้านไปหาคุณแม่ พอตกเย็น ทั้งสามคนก็กินข้าวเย็นกันอย่างมีความสุข
Wow! Mommy Bunny and Fluffy Bunny have a nice dinner with Uncle Panda.
จบแล
โอ้
ว
เย้
และตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วครับมาดูพี่โอ๊ตสอนน้องๆวาดรูปกันดีกว่า
อ่
ครับ
สอนรูปอะไรดีครับพี่
า
ก็จากเรื่องเมื่อกี้ที่เราเล่ากันมาเนี่ยมันจะ
โอ๊ต
ค่ะ
มีสีประกอบอยู่2สีคือ black and white
อื
สีดำและสีขาว
มค่ะ
ดังนั้นเราใช้สี2สีเป็นสีหลักในการวาดรูปตัวละครซึ่งเล่ามาเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่า ไหนเด็กคนไหนอยากวาดรูป
แต่
เด็กคนไหนอยากวาดรูป
คนไหนอยากวาดรูปไหนจับพู่กันถูกหรือเปล่าใครจับพู่กันอย่างนี้บ้าง
ครับ
ต้องจับยังไง
เย
อย่างเงี้ยเห้รอ อย่างเงี้ยเหรอ ตรงไหนดี พอยังพอยังพอยัง พอยังพอยังพอยัง พอแล
เออ้
ว
อ่ะโอเค
ครับแล้วก็จะมาเริ่มกันที่
เริ่มจากอะไรคะ
ลุงหมีแพนด้า
ค่ะ
โอ้โห
ครับ
อ่า
โดยหลักๆตัวละครทุกอย่างของทุกสิ่งเนี่ยจะประกอบขึ้นจากรูปทรง
ลุง ครับ
ค่ะ
ลุงหมีแพนด้าเนี่ยจริงๆมันเป็นวงกลม
อืม
อื ม
เด็กๆวาดวงกลมกันเป็นไหม เป็นนะ
อ่า
เดี๋ยวลองดูนะ
อ่ะดูพี่โอ๊ตก่อน
วงกลม
อ่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะวาดวงกลมใหญ่ๆหนึ่งวงนะ
ครับ
ดูนะวงกลม
หลังจากที่ฟังนิทานเรื่องลุงหมีแพนด้ากับกระต่ายปุกปุยแล้ว พี่โอ๊ตก็มาชวนน้องๆวาดรูปหมีแพนด้ากันครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการฟังนิทานหมีแพนด้าวาดไม่ยากเลยละครับน้องๆ มีแค่วงกลม สีดำและสีขาวครับ ไปฝึกวาดพร้อมๆกันเลยครับ
ลุงหมีแพนด้าเดินได้เพราะมีขา หยิบของได้เพราะมีแขน ฟังได้เพราะมีหู มองเห็นได้เพราะมีตา
เออ
หายใจได้เพราะมีจมูก พูดได้หรือยัง
ยัง
อ๋
น่า
อ่า
อ
คราวนี้เราวาดปากให้ลุงหมีแพนด้า จะวาดเป็นปากยิ้มก็ได้
อ่า
เป็นปากบึ้งก็ได้ หรือ
ปากบึ้งทำยังไงอะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นวันนี้พี่โอ๊ตเอาสีมาเยอะแยะเลยระบายบรรยากาศรอบๆเป็นสนามเป็นดอกไม้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
หมีแพนด้าของน้องๆ น่ารักจังเลย
พี่ฮูกกับพี่หมีแพนด้าใครจะหล่อกว่ากันครับ
ดูของป้าแนนก่อนของป้าแนนเป็นไงบ้างคะ โอ้โหฝีมือเท่าน้องน้อง5 ขวบเลยค่ะ
มีกรงเล็บหมีด้วยเห็นเปล่า
กลัวจะไม่เหมือนไงแต่ว่ามีหัวใจเพราะว่ารักน้องๆทุกคนนี่
<laughs>
<laughs>
ให้น้องๆโชว์ผลงานตัวเองหน่อยอยากเห็นจังเลย
ใช่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ๋อสวยมากทุกคน
อ่า โอเคอ่ะไม่เป็นไรโอ้โหเก่งมากเลยให้พี่โอ๊ตดูฝีมือน้องๆค่ะ
อืม เก่งมากทุกคนเก่งจริง เก่งมากครับเก่งมาก
ไม่น่าเชื่อว่าแค่5 ขวบเท่านั้นเองแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นนะคะเอาเป็นว่าระหว่างรอให้สีแห้งเราพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพี่โอ๊ตพี่อาร์มพี่แนนจะมีคำถามมาถามน้องๆและก็มีทุนการศึกษารออยู่ด้วยพักแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
ของพี่อาร์มสวยไหมโอ้ย